ในที่สุดนักวิจัยจึงเข้าใจว่า ทำไมบลูเบอร์รี่จึงมีสีฟ้า ความลับสีฟ้านี้ไม่ได้อยู่ที่ เนื้อหรือเปลือกของบลูเบอร์รี่ แต่อยู่ที่ขี้ผึ้งเคลือบ ที่อยู่รอบๆผลบลูเบอร์รี่ ผลไม้บางชนิดมีการใช้สารเคลือบผิว เดิมเป็นพวกขี้ผึ้งแต่ทุกวันนี้มีหลายชนิด เพื่อให้คายถ่ายเทอากาศได้ช้าลง ทำให้มีระยะเวลาจัดเก็บหรือขายได้นานวัน เช่นแอปเปิลมะม่วงส้มสายน้ำผึ้ง โดยสารประเภทนี้ล้างออกหรือกินได้ไม่อันตราย สารเคลือบผิวสำหรับผลไม้สดบลูเบอร์รี่มีสีฟ้าที่โดดเด่นเป็นพิเศษ จึงเป็นที่มาของชื่อบลูเบอร์รี่ แต่สีฟ้าเป็นสีที่หายากในธรรมชาติ และมีสารประกอบอินทรีย์ ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเพียงไม่กี่ชนิด ทำให้สิ่งมีชีวิตมีสีฟ้ามีจำนวนน้อยมาก ปรากฏว่าเมื่อเร็วๆนี้ นักวิจัยค้นพบปริศนานี้แล้ว และนี่ไม่ใช่เปลือกผลไม้ ในการศึกษาที่ตีพิมพ์ เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ในวารสาร Science Advances นักวิจัยพบว่า ผลึกเล็กๆที่จัดเรียงแบบสุ่ม ในสารเคลือบขี้ผึ้งผลไม้จะกระจายแสง ทำให้บลูเบอร์รี่มีลักษณะเป็นเอกลักษณ์ สีฟ้าครามที่โดดเด่นของผลไม้ชนิดนี้ สีฟ้าไม่ค่อยปรากฏให้เห็นในสิ่งมีชีวิต ตัวอย่างส่วนใหญ่ เช่นนกบลูเบลผีเสื้อ และกบเขตร้อนอาศัยกลอุบาย อันชาญฉลาดในการสร้างร่มเงาสีฟ้านี้ เพื่อยับยั้งข่มขู่ผู้ล่าเป็นหลัก แม้แต่หินและแร่ธาตุสีฟ้า เช่นแซฟไฟร์และแลพิสลาซูลีก็หาได้ยาก และบลูเบอร์รี่ก็ยิ่งลึกลับมากขึ้นไปอีก สีฟ้าของบลูเบอร์รี่ไม่สามารถ สกัด โดยการบีบได้เพราะไม่ได้อยู่ในน้ำที่มีเม็ดสี ซึ่งสามารถคั้นจากผลไม้ได้ นั่นคือเหตุผลที่เรารู้ว่าสีนี้ จะต้องมีสิ่งแปลกๆอย่างแน่นอน หัวหน้านักวิจัย Rox Middleton University of Bristol ใน UK กล่าวใน Scientists Reveal Why Blueberries Are Blue แม้ว่าบลูเบอร์รี่จะมีเม็ดสีฟ้าเข้มข้น ที่เรียกว่า แอนโทไซยานิน Anthocyanins แต่เนื้อมีสีแดงอมม่วงเข้ม แตกต่างจากสีฟ้าครามของ สีผิวเปลือกผลไม้อย่างสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามเช่นเดียวกับพืชส่วนใหญ่บลูเบอร์รี่ถูกเคลือบด้วยขี้ผึ้งป้องกันบางๆ ซึ่งทำหน้าที่เป็นสารเคลือบกันน้ำ และเป็นเกราะป้องกันการติดเชื้อโรค ทีมงานนักวิจัยสงสัยว่า สีฟ้าต้องมาจากด้านนอกของผลไม้ ดังนั้นจึงนำตัวอย่างขี้ผึ้งนี้ออกมา และนำไปตกผลึกใหม่บนแผ่นกระดาษแข็ง ผลการทดสอบผลการทดลอง ได้สร้างการเคลือบผลึกบางพิเศษด้วยสีฟ้า อันเป็นเครื่องหมายการค้าของบลูเบอร์รี่ เมื่อมองดูชั้นสีฟ้านี้อย่างใกล้ชิด นักวิจัยก็พบการกระจายตัวของ โครงสร้างผลึกภายในขี้ผึ้งโดยสุ่ม ซึ่งกระจายแสงสีฟ้าและรังสี UV เพื่อสร้างสีฟ้าอันเป็นเอกลักษณ์บลูเบอร์รี่ มันแสดงให้เห็นว่าธรรมชาติ ได้พัฒนาเพื่อใช้กลอุบายที่ประณีตจริง ๆ ซึ่งเป็นชั้นขี้ผึ้งบางเฉียบสำหรับสารให้สีฟ้าที่สำคัญนี้ มันน่าตื่นเต้นยิ่งกว่านั้น ถ้าสามารถสร้างเคลือบสีฟ้า ขึ้นมาใหม่ได้จากการเรียนรู้ เกี่ยวกันขี้ผึ้งของบลูเบอร์รี่ ที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน ร็อกซ์มิดเดิลตันกล่าวเพิ่มเติม การค้นพบนี้เปิดโอกาสที่น่าตื่นเต้นสำหรับสารเคลือบสีฟ้า และสารให้สีที่เข้ากันได้ ในทางชีวภาพและยั่งยืนต่อไป นักวิจัยเขียนไว้ในการศึกษาวิจัยว่า สีฟ้าเลียนแบบนี้จะสามารถใช้ได้ กับข้าวของทุกอย่าง ตั้งแต่ตัวเซ็นเซอร์การก่อสร้าง ไปจนถึงสีเคลือบหรือสีรถยนต์ แต่การนำสีฟ้ามาใช้งานยังมีปัญหา เพราะนักวิจัยยังไม่ทราบที่มา และวิธีการทำงานขี้ผึ้งของบลูเบอร์รี่ ซึ่งอาจมีคุณสมบัติอื่น ๆ อีกมากมาย ที่เป็นประโยชน์อื่น ๆ อีกมากมาย เพราะนักวิจัยยังไม่ได้เริ่มสำรวจด้วยซ้ำ ขณะนี้ทีมงานวิจัยกำลังทดสอบดูว่า จะมีวิธีการเตรียมการสร้างขี้ผึ้งสีฟ้า ที่ง่ายกว่าการทดลองแบบนี้หรือไม่ การจำลองแบบสีขี้ผึ้งสีฟ้าตามธรรมชาติ ให้เหมือนองค์ประกอบของบลูเบอร์รี่ โดยวิศวกรรมประดิษฐ์คือความฝัน